มาเดินห้างแล้วก็หิวนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรก็มาเห็นอาหารญี่ปุ่นนะอีกแล้วนะคะ ชอบนะชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ ลองลงมาจาก อาหารอีสานนี่ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนี่แหละนะที่ชอบนะคะ นี่ชื่อร้านนะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์ เขาก็มีสาขาหลายที่นะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะโตเกียว กรุงเทพโคราชนะคะ อ๋อสาขาเขามีหลายที่ เป็นอุด้ง นี่นะคะ จะเขียนว่าอุด้งเมนูนะคะนี่นะคะ นี่เป็นอุด้งทั้งหมดเลย คนที่ชอบกินเส้นนะคะ ใครไม่กินเส้นนะคะ หมายถึงกินเส้นไม่ใช่ไม่ถูกกับใครนะ หมายถึงไม่กินที่เป็น อาหารที่เป็นเส้นนะคะ นี่นะคะ อุด้งทั้งหมดเลยหน้าต่างๆเนาะอะไรนะนี่มันประเภทข้าวนะคะ ลงควรก็เลยเอาประเภทข้าวนะคะ <laughs> ไปมาๆก็มาตกลงที่ข้าวนี่แหละนะคะ นี่นะคะ ก่อนก็ไปไปมาเปิดไปเปิดมาอยู่นั่นแหละตอนแรกจะเอาจะดิบๆนะคะไปมาเอ๊ะคิดมากไม่เอาดีกว่านะเอาสุกดีกว่านะ กลับไปกลับมาอันนี้สี่เที่ยวเลยนะคะ ดูเนี่ยกลับไปกลับมาสี่เที่ยวแล้ว ก็เลยตัดสินใจนะคะ ตอนแรกจะเอาจะเอาดิบเนาะ ตอนแรกจะเอาหน้านี้นะคะเอาข้าวหน้านี้นะคะ หิวข้าวเนาะ นี่มันจะบ่ายสองกว่าเลยนะไม่บ่ายไม่บ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ย บ่ายสามป่ะ ก็เลยไปมาก็เลยเป็น ก็เลยเป็นเอ่อ สุกแล้วกันนะคะ ก็เลยมาสรุปก็เลยนี่เลยนะคะ ข้าวหน้า แซลมอนนะคะ ก็มาตกลงตรงนี้นะคะ ตอนแรกจะกินปลาไหลเอ้ยไม่เอาดีกว่านะคะ กลับไปกลับมาตอนแรกจะกินกุ้งเอ้ยไม่เอาดีกว่า <laughs> ก็เลย มาลงที่แซลมอนนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีปัญหาอีกอย่างนะทุกคนก็ อย่างที่บอกนะทุกคนเอ่อฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวนะก็เลยพยายามจะไม่อยู่ในห้องแอร์นะอยู่ห้องแอร์ก็ต้องใส่หน้ากากใส่หน้ากากอนามัยเนาะแมสตลอดเลยนะคะ ก็เลยสั่งไปกินที่บ้านดีกว่านะคะ บิลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะหนึ่งชุด แล้วมีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ด้วย นี่นะคะ เราก็จะไป รับประทาน ที่บ้านนะคะ <laughs> เราอยู่กับคนหมู่มากไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ บ้านแล้วเราก็จะกินแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านนะคะ รถติดมากเลย พอดีมันกลับเวลาเลิกโรงเรียนมัน เลิกเรียนพอดีเนาะ ก็เลยรถติด ใส่เย็นหมดแล้วล่ะ นี่นะคะมีไข่ เอาไข่ออกมาก่อนเลยนะคะ ไข่ออนเซ็นนะคะ ไข่ออนเซ็น นี่ ตะเกียบ หิวนะคะบางคนกินข้าวกลางวัน ช้านะคะแล้วทำให้ตอนเย็น มันไม่หิวข้าวนะคะตอนเย็นเราก็จะไม่กินข้าว ก็จะกินอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอาจจะเป็นยำอาจจะเป็น สลัดโลอะไรพวกนี้นะคะ แต่จะไม่กินข้าวเพราะว่ามันกินไม่ลงนะคะเพราะว่าเรากินข้าวกลางวันช้าไงคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ นี่คนไม่ชอบหวานก็เลยสั่งแบบนี้นะคะ มันมีแบบหวานหวานไม่ชอบนะคะเอาแบบนี้ดีกว่า นี่แล้วก็มีไข่ ออนเซนนี่นะคะไข่ออนเซนมันก็จะ มันก็จะเหมือนไข่ลวกนั่นแหละนะคะไข่ออนเซนเนาะ กินเลยแล้วกันนะคะหิวข้าวมากเลยนะคะเนี่ยเห็นช้างตัวเท่า แมวนะคะ ไข่ออนเซน นี่ ออนเซน จริงๆญี่ปุ่นก็ชอบกินไข่ดิบนะคะแต่อันนี้ออนเซ็นก็ไม่ดิบนะ เหมือนไข่ลวกบ้านเรานั่นแหละนะคะ ก็ให้ตะเกียบมาไง ทุกคนกินตะเกียบไม่ค่อยเป็นนะคะ ทุกคนกินตะเกียบไม่ค่อยเป็นเวลาไปกินอาหารอะไรที่ต้องใช้ตะเกียบนี่ต้องขอช้อนกับส้อมทุกทีเลยนะคะ นี่ พูดถึงไข่เค็มเนาะไม่ใช่พูด <laughs> พูดถึงเอ่อ ไข่ลวกนะคะพูดถึงไข่ดิบนี่นะคะ มัน เรียกอะไร ที่ ที่ญี่ปุ่นเขาชอบกินไข่ดิบกันเนาะ ไข่ดิบมากๆเลยเนาะ คนเคยเคยลองชิมนะคะ พอดี สั่งชุดอาหารอะไรอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็ให้มานะคะก็เลยไหนลองดูซิ ฝืนลองนะคะ ก็พอกินได้นะคะแต่มันก็แย่ๆนะคะ แย่ๆ เวลาดูคลิปที่ชาวญี่ปุ่นเขากินข้าวเนาะที่เขาไปตามร้านอาหารนะคะอุ้ยเขากินทีละหลายฟองเลยนะคะไข่ดิบ <coughs> มันมีเมนูบางอย่างที่ต้องกินกับไข่ดิบ แหมรับประทานเลยดีกว่า มามามาด้วยกันค่ะ มันก็ใช้นี่แหละนะคะ มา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 